โอ้ตั้งความละเอียดสูงกาแฟก็จะเนียนกริบประมาณนี้ หอม บดละเอียดแล้วก็ใส่กระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์ค่ะเบอร์หกสำหรับ สามช็อต สามร้อยมิลลิลิตร <laughs> เทแล้วอัด ไปเบาๆค่ะ ไม่ต้อง แรงมากจะได้ขึ้นมาง่ายๆนะคะต้มหมูกาพอต เกลี่ยขอบให้เรียบนิดนึงแล้วก็ ใส่ลงไปค่ะ ลืมบอกว่าน้ำนี่ใส่น้ำธรรมดา ถึงขีดน็อตด้านล่าง <laughs> เลยจะใช้มือธรรมดาจับได้อันนี้หมุนลงล็อกแล้วเดี๋ยวเราไปต้มกันค่ะ กลิ่นคาราเมลแรกมาแล้วค่ะทุกคนอันนี้เร่งไฟสูงสุดเลยนะคะ แป๊บเดียวควันขโมง อุ้ยออกจากหมดแล้วสวัสดีค่ะทุกคน ดอกสีเหลืองกำลังออกสวยเลยตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวไปซูมกันนี่สวยเลยสวยเนาะพี่กาแฟเนาะ เย่เล่นกับเด็กรอระหว่างที่รอหมูกระพอตทำงานให้เสร็จสมบูรณ์เต็มที่สวัสดีค่ะทุกคนกับน้องกาแฟค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เอ๊ะวันนี้กาแฟแบบหอม หอมมาถึงนี่เลยแล้วก็เนียนกริบๆเลย เราจะทำเมนูอะไรกันดีนะ ทำเมนูอะไรดีคะพี่กาแฟ เมนูอะไรดีคะ เฮ้ยบอกท่านผู้ชมหน่อยค่ะ นี่มีน้ำมะพร้าวแล้วก็ มีนมสดเทใส่ไปด้วยกันเลย แล้วเดี๋ยวจะใส่อะโวคาโดด้วยแล้วก็เอาไปปั่นค่ะ นี่อะโวคาโดพันธุ์ แฮสนิวซีแลนด์ ใส่ไปทั้งลูกเลย <laughs> อิ่มจุกๆแน่เลยเช้านี้ อุ้ยสวยงามไปอีกใส่ทั้งลูกเลยดีกว่า เตรียมใส่ไว้นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเทใส่เครื่องปั่นทีเดียวนะ ตอนนี้กาแฟน่าจะได้ที่แล้วเสียงสงบนิ่งละ ครึ่ง ครึ่งใส่ไป ใส่ไปทั้งลูกเลยแล้วกัน <laughs> ขอชิม <laughs> มีความเนียน อืมเนียนกริบเลยแฮกอืม มันเนียนนุ่มทานง่ายมากเลยค่ะ อืม โอเคค่ะเดี๋ยวไปปั่นกันค่ะ ปั่นกันอุ๊ย แอบดูกัน โอ้ยเต็มแล้วค่ะ หอมความเนียนอะ ใจเย็นๆมาปั่นนี่ อะโวคาโด มะพร้าวนมสดปั่น เรียบร้อยทั้งกาแฟทั้งอะโวคาโดนมสดปั่นเดี๋ยวมาใส่ด้วยกันค่ะ ไม่ถามหาน้ำตาลน้ำเชื่อมใดๆทั้งสิ้น ใช้ความหวานจากตัวน้ำมะพร้าวความมันจากอะโวคาโด แล้วก็หอมมันของนมสดแล้วเดี๋ยว หอมกาแฟอีกต่างหาก มันเยอะไปตามระเบียบ ขอชิมเฉพาะอะโวคาโดนมสดปั่น อะโวคาโด มะพร้าวนมสดปั่น หวานธรรมชาติดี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 มาก เนียนเย็นหนาวตอนเช้า หนาวก็ยังจะกินเมนูเย็น ว้าวเย็น เย็นคุ้นหัวเลย จะเหลือไว้ใส่กาแฟค่ะ ทำกาแฟเป็น อเมริกาโน่ดีกว่า หนึ่งช็อต แล้วก็เติมน้ำเย็นเลยค่ะจะได้เย็นเนาะ เย็นจัดๆเลย ทำเป็นอเมริกาโน่เย็น เดี๋ยวไปเทใส่ อะโวคาโด นมสด น้ำมะพร้าวนมสดปั่นค่ะ <laughs> ชิมก่อนตามระเบียบ อืม หวานละมุนไม่มีรสขมรสเปรี้ยวใดๆเลย อืมเป็นอเมริกาโน่อุ้ยลมหนาว <laughs> อเมริกาโน่ที่กลมกล่อมมากเลยอเมริกาโน่เย็น <laughs> อย่าเหลือเทใส่นี่มันเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเรามาเทใส่เลยค่ะไม่ต้องรองเนาะอู้ หอม มุมนี้เห็นแต่แต่อู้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 น่ะชิมเยอะไป เหลือ เหลือไว้นิดนึง <laughs> โอ้ก็เยอะอยู่นะแก้วเขาใหญ่นี่ เติมนมให้เต็มอุ้ยสวยงามเดี๋ยวถ่ายรูปกัน เรียบร้อยก็มานั่งกับเด็กนี่อุ้ยกาแฟซึมลงที่อะโวคาโดนมสด มะพร้าวปั่น อืมได้เวลา ชิมแล้วค่ะทุกคนเด็กชายหางเด็กไม่ได้กินนะคะกินนมสดไม่ได้ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ กาแฟลงข้างล่างแล้วอืมกลมกล่อมมากเลยหอม อืม ขนาดยังไม่ได้คนนะ หอมกาแฟนำ และหอมมะพร้าวตามมา อะโวคาโดตามมาทีหลัง นมสดอ่อนๆ นิดๆ อืม นมไม่ค่อยมีกลิ่น กัดใส่มะพร้าวกับอะโวคาโดอีก อืม สดชื่นกลมกล่อมมากๆ ขนาดเย็นๆ <laughs> อืม แต่เย็นเลยค่ะ <laughs> อร่อยมากค่ะทุกคน มันเป็นอะไรที่เข้ากันเนียนละมุน อืม ขอรับว่าขึ้นหัวจี๊ดๆแป๊บ กินด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มากินด้วยกันนะคะ บอกทีแมว